สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรคุณนะครับ เป็นการดูแบบแรนดอมนะครับ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ Enjoy ครับผม The Magician นะครับ เปิดใบนี้มาแทบจะไม่ต้องอ่านอะไรต่อแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณเองมีพลังมีเซนส์สัมผัสติดต่อกับพลังงานที่มองไม่เห็นได้ คาดการอะไรไม่ค่อยพลาดมีความสามารถเฉพาะตัวอะไรหลายอย่างในตัวเอง ใครเป็นแบบนี้เม้นบอกบอลหน่อยนะครับ มีความเป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะ ให้คำปรึกษาได้ การเจรจาช่วงนี้คนอื่นจะฟังคุณสี่ไม้เป็นสิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะสำเร็จจะได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจต้องการจะทำจริงๆ เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบมั่นคงค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบของคุณเอง หรือถ้าใครขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าพระองค์รับรู้เรื่องของเราตลอดเมื่อคุณพร้อมเหมาะสมกับพรนั้น คุณจะได้รับจากพระองค์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตอนนี้คุณพร้อมแล้ว7ถ้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังบอกอีกว่าขอให้เลือกตัดสินใจในสิ่งที่จำเป็นกับเราและส่งผลกับชีวิตเรามากที่สุดจะมีเรื่องให้ตัดสินใจเยอะในตอนนี้ช่วงนี้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระเจ้าให้มีสติและปัญญาในการตัดสินใจอะไรต่างๆให้ถูกต้องไม่หลงหรือถูกหลอกเข้าใจผิดนะครับ Strength คุณจะได้พบเจอคนเก่งนะครับ คนที่สามารถช่วยเหลือคุณทางความคิดไอเดียต่างๆ ซึ่งจะเจอแบบต่อหน้าหรือในโซเชียลมีเดีย คนที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณอย่างบอลก็ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งครับ อีกมุมก็ด้านความสัมพันธ์ คุณต้องรู้จักอ่อนโยน ปรับความแรงลงสัก2เบอร์ 2 เบอร์ไปเลย เพื่อให้เข้าถึงคนคนนั้นนะครับ เราเปลี่ยนอะไรใครไม่ได้นอกจากตัวของเราเอง Eight of Wands นะครับ มันจึ้งมันปึ้งพลังงานของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเริ่มได้แล้วกับสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณต้องการจะทำคุณได้รับพรและกำลังจากพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็สำเร็จเราอยู่กับเจ้าแล้วเจ้าจะกลัวอะไรแบบนั้นเลย แต่ขอให้ถ่อมใจนะครับ อย่ายกตนเองทำในแบบของคุณเป็นตัวคุณเองสุดท้ายนี้บอลขออธิษฐานต่อพระเยซูให้อวยพรให้พี่ๆน้องๆที่เจอสารนี้คลิปนี้ให้พระองค์ทรงหนุนใจและมอบกำลังสติปัญญาในแบบของแต่ละคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้สำเร็จเป็นไปดังใจในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยเถิดขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีอาเมน